เอาแล้วนี่ไงเคลียร์ใจเคลียร์ใจไม่มีครบยกแน่
โกรธกันแค่ไหนโกรธกันแค่ไหนโกรธกันแค่ไหน
เอาไว้อย่าให้มันค้างคาครับ จบครับดีกว่าทะเลาะวิวาท
อุ้ยอุ้ยพอหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บ เก้า ใจต้อนรับ ป๋อจ๋อ ไม่รู้ประวัติอะไรของเขาทั้งสิ้นนะรู้แค่ว่าขอเคลียร์ใจหน่อย เอาแล้ว
เดี๋ยวต้องก็ต้องมาดูว่าโกรธกันแค่ไหน
อ้าวไอการต่อยด้วยแรงแค้นเนี่ยแม่งสนุกแน่นอน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยอง สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ คู่นี้เป็นคู่ติดต่อเข้ามาขอเคลียร์ใจนะครับ ขอสัมภาษณ์ก่อน
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ป๋อจ๋อครับ
ป๋อจ๋อ
ครับผม
อ่าป๋อจ๋อมาจากไหนครับทำอาชีพอะไร
เป็นเด็กปั๊มปตทอยู่นิคมครับ
ครับผม มีประเด็นกันมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์
โอเค โอเค อยากจะขอเคลียร์ใจกับน้องคนนี้
ใช่ครับ
ครับผม ถ้าเคลียร์ถ้าเคลียร์ที่นี่คือจบนะ
จบครับ
โอเค เราสัมภาษณ์ทางนี้ฮะ อ่า ปกติติดตามไฟท์คลับครับ
ติดตามครับ
อ่า ติดตามสดหรือติดตามแห้งฮะ
สดมาก
อ๋อ โอเค
สดนะครับ
อ่า แนะนำตัวครับ
ชื่อมิกครับ
มิกครับ อ่า มาจากไหน
มาบข่าครับ มาบข่าครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะพูดดังๆหน่อย
มาจากมาบข่าครับ
ครับผม อันนี้เข้ามาขอเคลียร์ใจนะ
ครับผม
จบจากรายการนี้คือไม่มีอะไรต่อกันข้างนอกกันนะ
ครับผม
โอเค เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของไฟท์คลับไทยแลนด์ อ่ะใส่ปัญญาครับ หันหน้าเข้าหากัน
เอาละคุณผู้ชมครับคู่แรกนะคู่นี้เคลียร์ใจครับ
สามนาที กติกามวยไทย
จะครบยกหรือไม่ฮะมาดูกันนะสามนาที
ใช้เวลาให้เต็มที่ถ้าพี่บอกเบรกคือเบรกนะ โอเค แยกไป
จอป๋อนี่จะเป็นคนกางเกงดำนะฮะกางเกงดำจอป๋อกับมิกณัฐพงษ์นี่จะเป็นกางเกงสีน้ำเงินนะ
พร้อม พร้อม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยคู่แรกเปิดสังเวียนนะ
ไป
มีเท่าไหร่ต้องเอาแล้วนี่ไงเคลียร์ใจเคลียร์ใจไม่มีครบยกแน่นอนนะครับเคลียร์ใจแบบอุ้ย
เอาเลย เอาเลย
เออโกรธกันแค่ไหนโกรธกันแค่ไหนโกรธกันแค่ไหน
เอาให้จบบนเวที
มา มา ไป
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเลย
อย่าให้มันค้างคาอย่าให้มันค้างคาครับ
ต้องระวังพื้นลื่นนะ
ไป
จอป๋อยังไงดูจากสายตาเขา อาจจะโกรธแค้นกันมาก
นี่คือสิ่งที่ไฟกับอยากเห็นครับมีเคลียร์กันบนเวทีให้จบครับดีกว่าทะเลาะวิวาทอุ้ย
แม่
เข้า ยังนิ่งอยู่ฮะโดนแล้วยังเก็บอาการได้ดีอยู่ฮะพยายามเล่นในครับ
เออเบรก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 ก่อนเบรกก่อนเบรกเบรกก่อนโอเค
โอ้สุดยอดเลย
ไฟ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย คาใจเท่าไหนออกไปเท่านั้นวัยรุ่นอย่าให้คาใจเอกนะเทเวลา
มีแค่สามนาทีเท่านั้นนะมีแค่สามนาที ไม่ต้องห่วงครับมีอาวุธอะไรใส่ออกไปครับรถพยาบาลเราพร้อมนะไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
พร้อม ไฟ
เอาผ่านไปแล้วสี่สิบวิครับผ่านไปแล้วสี่สิบวิฮะ
สี่สิบวิแล้วครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
จ๋อป๋อเหวี่ยงไปยังไง
เออ
โอ้ยเตะมิกเตะจ๋อป๋อบอกไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ก่อนแล้วยังไงก่อนแล้วยังไง
ยากยาก
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครับเหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นนะครับอีกสองนาทีให้เคลียร์ปัญหากันนะ
พร้อม ไฟ เหลือสองนาทีเหลือสองนาที
ครับมีอะไรคาใจต้องใส่ครับผมต้องใส่ถ้าไม่ใส่ตอนนี้ไม่รู้จะใส่ตอนไหนนี่ยักเงี้ยงเหรอพวกยักเงี้ยงเหรอ
เออ
ครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องเก็บเสียงครับไม่ต้องเขินครับผมมาวันนี้นะครับปล่อยเสียงให้เต็มที่
ยิ่งเชียร์ยิ่งต่อยสนุกฮะ
ไฟ
จ๋อป๋อเอ้ยแม่เองดูอยู่จ๋อป๋อยังไง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
พยายาม พยายามอย่าหันข้างเพราะว่าเดี๋ยวพอหันข้างเขาออกอาวุธมามันจะโดนข้างหลังเรานะเห็นนะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายเป็นของพวกคุณแล้วนะ
ไหวเปล่า
หนึ่งนาทีครับ
ไหวนะ ไหวนะ
ตรงนี้มี
ไฟ
หมัดกับเท้าครับผมไม่มีอาวุธครับผม
หนึ่งนาทีเท่านั้นครับหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ต้องใส่แล้วต้องใส่แล้ววัยรุ่น
เอาเลยเอาเลย
ต้องเอาแล้วต้องเอาเออ
เบรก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 ไม่รัดคอครับไม่รัดคอ
ต้องเอาแล้ว
ไฟ
ต่อ
สี่สิบวิสุดท้ายครับสี่สิบวิสุดท้าย
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวจบ
ไฟ
ถ้าจบนาทีเนี่ยต้องให้กรรมการถามต่อว่าพอหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
อ้าวไม่อ๋อลื่นนะ
ลื่นลื่นไม่มี
อาวุธหน่อยนะ
อ๋อ
อะไรฮะ
ไฟ
นึกว่าโดนฮาคิ
โอ้ จ๋อป๋อโดนอีกแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
มาเบรกมา
สามสิบวิแล้ววัยรุ่นสามสิบวิแล้ว
เอาเลยไปสุดท้ายแล้ว
จ๋อป๋ออีกสามสิบวิเว้ย
ไหวนะ ไหวนะ ไฟ อาวุธหน่อยอาวุธหน่อย อาวุธเลย
ใส่ใส่ได้ใส่ใส่ได้ใส่
เอาหน่อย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 
โอ้ย
เออ จะได้ไม่คาใจจะได้ไม่คาใจ
ขอเข้าไป
เบรกเบรกเบรกไม่ล็อกกัน
ยี่สิบวิสุดท้าย
ไป
ยี่สิบวิแล้วใส่ได้ใส่
ยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
เอา
โหนกแก้มซ้ายนั่นเลือดหรือเปล่าคุณเป้ฮะ
เอาเลยเอาเลยอีกนิดเดียว
น่าจะมีแผลแตกนะ สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้า
สิบวิสุดท้าย
ย สิบ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ใครปัญญาก่อนใครปัญญา
ป๋อจ๋อบอกกูไม่น่าไปต่อยมันเลยมันเอากูคืนเมื่อกี้
โอ้
แม่
เดี๋ยวต้องถามมาว่าเคลียร์ใจพอไหม
อ่า ฝากกรรมการเอสถามทีว่าพอหรือเปล่าถ้าไม่พอมีเวลาพิเศษให้นะหายคาใจไหม
ดูแล้วน่าจะเหนื่อย
ฝากสัมภาษณ์หนะครับ
อ่ะใคร ใครพอไหวให้ให้สัมภาษณ์บ้าง
ยืนขึ้นอย่าก้มอย่าก้มก้มหายใจลำบาก
หายใจลึกหายใจลึกครับเข้าใจว่า ถ้าคนไม่ได้ออกกำลังกายมา
Test test
เออ พอพอออกมาตรงเนี้ยมันไม่
พี่เหยียบขึ้นหน้ามาหน่อย
อ่ะมา หายเหนื่อยยัง เฮ้ยเปิดอยู่ป่ะเนี่ยเปิดอยู่นะฮัลโหล บอกความรู้สึกวันนี้หน่อย
เหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยมาก
ไม่ไหวแล้วครับ
ทางเนี้ยมา มาคุยกันหน่อย
ลองคุยกันก่อนว่ายังไงหายคาใจไหมครับผม
เป็นไงครั้งแรกของเราป่ะเนี่ย บอกความรู้สึกของวันนี้หน่อย
ถ้าไม่หายคาใจมีนัดมีเวลาให้อีกนะ
อ่ะเราชอบเหรอเหรอ เอางี้เดี๋ยวเคลียร์ใจวันนี้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
ออกไปเนี่ย จบไม่จบพี่ไม่รู้นะแต่ไม่มีอะไรกันข้างนอกนะ
ไม่มีครับ
สัญญา
สัญญา
ต่อหน้าคนนะ
ครับผม
โอเค
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่หน่อยครับ
จบพระคู่นี้
แหมก็เรียกว่าเป็นมวยจากทางบ้านนะครับบางทีก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้
ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club